โอ้ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปเล่นเกมผีนะทุกคน จะน่ากลัวไหมเราไปดูกัน ตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เหมือนเรา กำลังเข้าสู่โรงเรียนนะทุกคน ชื่อสตู PM
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
พรุ่งนี้งานกีฬาสี
ใช่
ฉันช่วยจนงานแบบ
วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยทุกคน เกมอะไรเอ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
โอเคค่ะ ครูไปแล้วเหรอ ตอนนี้กำลังโหลด โหโหลดนานมาก โอ้ยโหลดนานอยู่แล้วเนี่ยทุกคน โหลดนานจังฮัลโหล มาแล้ว
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องทุกคน
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ไปรีบขึ้นไปเอา มีผู้หญิงสองนะ นี่ผู้หญิงสองเราจะต้องขึ้นไปชั้น3แท็บเล็ตอยู่ตรงนู้นนะทุกคนชั้น3อยู่ทางนู้นเลย เปิดประตูไว้ก่อนทุกคน ห้องนี้ เปิดก่อน นี่ทุกคนนี่ไงแท็บเล็ต
อะไรวะเนี่ย
เอาคนอื่นเข้าไม่ทันเหรอ ปิดวิทยุก่อนทุกคน เขาบอกให้ปิดวิทยุเฮ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อ๋อ มาเอาแท็บเล็ตค่ะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ก็ลืมแท็บเล็ตไงคะ โอ้โหแล้วกูไปโกรธใครมาวะน่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
กระดาษอะไรอะทุกคน วิธีเอาชีวิตรอดจากครูสมรศรีเหรอ ห้องที่ประตูติดยันสีแดงปลอดภัย นำเศษผมตะปูไปเผา โอเคทุกคน เริ่มกันเถอะ เป็นเกมอารมณ์แบบคล้ายๆโดอะทุกคน เราต้องไปหาเศษผม อู้เสียงไกลหูมาก เราต้องเข้ามาเอาเศษผมก่อนทุกคน นี่ไงทุกคนเศษผม เปิดดูทุกห้องเลยนะทุกคน เศษผม เราก็ พี่ไซมอนก็มาแอบอยู่ในตู้นะทุกคน เปิดประตู มันไม่มียัน พี่ยามวิ่งเข้ามาแล้ว นี่ปิดอัดหน้าครู ครูไปยังปิดได้ไหม สงบแล้วสงบแล้ว ออกไปพร้อมกัน ตายแล้ว มาอยู่ไหนแล้วเนี่ยเรา แต่รู้สึก ทำไมมันไม่มีจัมป์สแกร์แล้วอ่ะผมงอกนี่ใคร ใจเย็นนะหนู เรามาอยู่ห้องนี้ด้วยกันแล้ว ใครจบไปดู พอดีพี่อินไปหน่อยครูบอกพอดีอินไปหน่อย เดี๋ยวดูก่อนห้องนี้มียันหรือเปล่าเออไม่ใช่ห้องนี้มีผมหรือเปล่าเศษผมอุ้ยนี่ไงทุกคนเศษผม เก็บก่อน จอมืดเลย เราต้องไปหา วัตถุประสงค์คือจุดไฟ เผาผมและเล็บนะทุกคน เหมือนครูกำลังเดินมาเดี๋ยวแอบในห้องน้ำก่อน เปิดทุกห้องเลยทุกคน เผื่อจะมีเศษผมอยู่ในโถส้วม ไม่มีนะทุกคน จังหวะนี้แหละวิ่งจวดไปเลย มาละ ครูอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าพื้นโรงเรียนนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย พี่แอมอยู่ไหนทุกคน พี่แอมอยู่ห้องนี้ <laughs> มืดตึ๊บตื้อ เดี๋ยวอ๋อเศษผมเอาไปเผา ปิดก่อน ไม่เปิดเหรอ ปิด เราจะอยู่แต่ตรงนี้ไม่ได้นะ ห้องไม่มียัน รอดไปเอาไฟแช็กก่อนนะทุกคนแล้วก็จุดไฟตรงนี้ จุดปุ๊บเส้นผมใส่เข้าไปทุกคนเผา เสียงครูกรีดร้อง จริงๆหนูไม่ได้ทำหรอกครูเกมมันให้ทำ อุ้ยห้องข้างล่างเปิด วิ่งสุดชีวิต เราออกนะ ลองแล้วนี่กลัวแล้ว ครูมาแล้วครูเดินแล้ว เอาแล้ว รู้สึกเสียว เสียววุบเลย เราต้องชนะเกมนี้ให้ได้ทุกคน เดี๋ยวห้องมันเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องรอให้ครูผ่านก่อนแล้วเราจะขึ้นไปชั้นบนครูจะผ่านหน้าห้องเราไหมเนี่ย ผ่านแล้ว รีบวิ่งจวดขึ้นไปเลยอ๋อนี่ไงพี่ไซมอนอยู่ตรงนี้พี่อาร์มล่ะพี่อาร์มออกไปแล้วทุกคนเหลือกันอยู่2 คนอุ้ย ไม่มีเส้นผมเลยต้องลอง ว้ายครูมาแล้ว ครูเดินไปแล้ว เฮ้ยพี่ไซมอนเผาไปแล้ว ครูกรีด แอบก่อน หลังถังขยะ รีบวิ่งเข้าจวดเข้าห้องนี้ เราเหลืออีกเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งน่าจะอยู่ชั้น2นะทุกคน ครูมารีบวิ่งขึ้นไปจวดขึ้นไป จวดจวด ตรงนี้ไม่มีทุกคน ต้องรอให้ครูผ่านหน้าห้องอะ รอให้ครูผ่านหน้าห้องก่อนทุกคนไม่กล้าวิ่งออกไปชั้น2หรือไม่ก็ชั้น3มาทุกคนแต่ว่าชั้น3น่าจะดูไปหมดแล้วนะ วิครูอยู่ทางนู้น ต้องรอให้ครูผ่านหน้าห้องแล้วรีบวิ่งจวดขึ้นไปตรงนู้นตรงไปตรงนู้นเลย เราต้องผ่านเกมนี้ให้ได้ ครูมาแล้ว ครูตาสว่างกิ้งมาเลยเหมือนครูกินคาเฟอีนมา ทำไมครูไม่มา รีบวิ่งจวดไปเลย เส้นผมตรงนี้น่าจะเผาไปแล้วเพราะมันไม่มี รอให้ครูผ่านหน้าห้อง อุ๊ยใจไม่ค่อยเต้น เกมผีก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะทุกคน วิ่งจวดมาห้องนี้ก่อน ที่อยู่แถวๆนี้ อยู่ไหน ชั้น2 ม.5/1 ได้เก็บผมมาหรือยัง ไม่มี ที่อยู่ตรงชั้น2ชั้น1ต้องรอให้ครูผ่านหน้าห้องแล้วเราค่อยวิ่งจวดลงไปชั้นล่างทุกคน แน่ไม่สมเซ็กเลยนะ เมื่อไหร่ครูจะผ่านหน้าห้อง ชั้น3ไม่น่ามีนะ น่าจะชั้น1แล้วแหละ ครูกำลังเดินมาเหรอ ไม่ออกนะ เฮ้ยไม่กล้าออกไปทุกคนกลัวตุย ครูมาแล้วทุกคน ครูไปแล้วทุกคน ตอนนั้นเราอยู่ด้าน ห้องนี้ไม่มีที่หยดเลย สงสัยต้อง ลงมาหรือยัง แต่ไม่มีเส้นผมแม้แต่นิดเดียว เฮ้ย ทำไมสว่างจังอะ โอ้โห อยู่ห้องไหน ห้องไหนล่ะทีนี้ ม.4 ห้องอะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวไปหา มาแล้ว แต่ว่าไม่มีเส้นผมเลย ไม่มีเส้นผมเลยทุกคน เราต้องเดินไปดูแล้ว โอ้โห ครูอยู่ชั้นบนชิวๆ ห้องนี้ล็อก ที่หยดอยู่ไหน ที่หยดอยู่ห้องข้างๆแน่เลยทุกคน ห้องนี้ชัวร์ไปอยู่ห้องไหนไม่ได้แล้ว นี่ไงเสียงใกล้มากนี่ทุกคนเจอแล้ว เส้นผมอันที่สามเส้นที่สามทุกคนเส้นที่สาม โอเคทุกคนถึงเวลาที่เราจะเผาแล้วเผาเฮ้ยกาสีเหรอ เฮ้ยครูเข้ามาทุกคน
ทำอะไรอยู่คะ
เฮ้ย ทำอะไรอยู่คะ โอ้ ครูกี้ อ้าวครูตกลงไปในหลุมนั้น มันไปแล้วใช่ไหม เดินไปป้อมยามทุกคน ไปป้อมยาม ยามอยู่ทางนู้นถือไฟซะหน่อยค่อนข้างมืด อ้าว ทางนู้นหูโรงเรียนกว้างมากเลยทุกคนพี่ไม่เคยจบเลยเนี่ย ไม่เคยเล่นจนจบเกมอ่ะ อุ้ยไปทางนี้ไม่ได้ เดินทางไหนอะ ทางนู้น วิ่ง ยามอยู่ไหนเนี่ยโอ้นี่ไงทุกคนสนามกีฬา โอ้โหยามอยู่ไหนล่ะทีนี้แต่ว่าลูกศรสีเหลืองมันนำมาทางนี้ ก็น่าจะอยู่ทางนี้ หกโมงเย็นไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนะอยู่ไหนอยู่ป้อมนี่เอ้าทำไมไม่มีหัว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
ใช่
เล่าให้ผมฟัง
คุณรู้อะไรเล่าให้ฉันฟังได้ไหม
ได้ไหมครับ
ยามนี่แบบ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
เธอเสียไป20 ปีแล้ว
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
ครูเขาเสียในห้อง
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
โอ้ไปลบหลู่เลยเหรอ
เวลา 18 นาฬิกา
อุ้ย โอ้โห
ชอบมีคนเห็นแกตอนโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
ใช่เปิดประตูให้ฉันออกได้ไหม
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิตไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
อือหือ โอ้โหหน้าที่ยาม
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
<laughs> พยอมทอง
ก็ได้
ก็ได้
โชคดีล่ะ
โอ้โหโชคดีอย่างผู้โชคดีอย่างนี้มันต้องมีตัวอะไรแน่นอนไปเดินไปด้วยกันโชคดีกันวันหน้าโชคร้ายกันวันนี้นะ